อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ แล้วก็สิปรุงเครื่องใส่น้ำปลาร้านิดใส่เกลือใส่ผงนัวเนาะค่ะ ให้ ให้เครื่องปรุงเข้า ในหมูเดี๋ยวให้ยังค่อย เมนูแกงอ่อมแม่พิมพ์ เอ่อเดี๋ยวรอให้ผักสุกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะเติมข้าวคั่วลงไปให้หอมๆแล้วก็แม่พิมพ์จะใส่วุ้นเส้นสักหน่อยอันนี้คือเมนูตามใจตัวเองค่ะเพื่อนๆเป็นอันว่าเสร็จพิธีการแกง อ่อมหอมๆมื้อนี้ก็เป็นเมนู แกงอ่อมหมูนะคะเพื่อนๆนี่แม่พิมพ์ผัดหมูขัวหมูด้วนหมูเดี๋ยวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเอาเครื่องช้อนครึ่งก็พอ เยอะไปก็จะข้นเนาะ เดี๋ยวรอดูนะ นี่ ใส่รสดี ที่แม่พิมพ์เตรียมไว้กระตำข่าตะไคร้ ตะกะหอมกระเทียมเนาะค่ะพริก เอามาใส่ในหม้อ แล้วก็สิปรุงเครื่องใส่น้ำปลาร้านิดใส่เกลือใส่ผงนัวเนาะค่ะ ให้ ให้เครื่องปรุงเข้า ในหมูเดี๋ยวให้ยังค่อยนี่อร่อยอาหารอีสานที่แกงอ่อมเป็นเมนูแรกที่แม่พิมพ์ทำ เมนูแกงอ่อมแม่พิมพ์ เอ่อเดี๋ยวรอให้ผักสุกเนาะค่ะ ใส่ผงนัวจักหน่อยนะคะ ใส่แค่นี้เพื่อน เป็นวุ้นเส้นสด ไม่มีวุ้นเส้นแห้งก็ใส่วุ้นเส้นสดได้ใส่หมดนี่แหละ เพราะชอบกินเส้น ใส่น้ำปลาร้านิดนึง เครื่องที่ตำไว้นะคะ ก็เอามาคั่วร่วมกัน ภาพก็ได้นะคะเพื่อนเห็นแค่คนทำก็พอ เพราะว่ามัน มีไฟเนาะ ใส่ทุกอย่างที่อยากกินกินทุกอย่างที่ใส่เข้าไป อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เลือดลงไปสักหน่อยให้น้ำมันเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ แต่นี่เราไม่มีอันนี้แกงหมูหอมหมูนะคะ เรารู้รสชาติผักกาดดอก ตอนแรกว่าจะไปซื้อดอกหอมมาใส่แล้วแม่ค้าหยุด เลยไม่มีก็เลยจะใส่วุ้นเส้นแทนนะคะ เนาะบางทีเราซื้อมากินเราก็สังเกตรสชาติ ถ้าแกงอ่อมเนื้อเขาก็ใส่ใส่ ผสม หยด จะค้นวิธีการทำค้นหาวิธีการทำว่า เออคนบ้านเราก็ต้องใส่แบบนี้ปรุงแบบนี้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เออก็จะเติมน้ำ อืม เดี๋ยวปรุงเครื่องแล้วเดี๋ยวแม่พิมจะใส่ผัก เนาะบางทีเราซื้อมากินเราก็สังเกตรสชาติ ถ้าแกงอ่อมเนื้อเขาก็ใส่ใส่ ผสม หยด แต่แม่ค้าเขาตำเองเขาคั่วเองก็ไปขอแบ่งซื้อเขานะคะเพื่อนๆใส่ลงไปสัก เครื่องที่ตำไว้นะคะ เอามาคั่วร่วมกัน สองคน พี่ๆเขากินไม่เป็น พี่เขากินอาหารใต้ แม่กับน้องน้ำโมนี่อร่อยอาหารอีสานที่แกงอ่อมเป็นเมนูแรกที่แม่พิมพ์ทำพิมพ์เตรียมไว้ก็มีผักชีลาวนะคะเพื่อนๆ สามารถดัดแปลงได้แล้วแต่เราชอบจะใส่อะไรแล้วแต่เรานะคะของคน พี่ๆเขากินไม่เป็น พี่เขากินอาหารใต้ แม่กับน้องน้ำจะค้นวิธีการทำค้นหาวิธีการทำว่า เออคนบ้านเราก็ต้องใส่แบบนี้ปรุงแบบนี้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เออก็ของคน พี่ๆเขากินไม่เป็น พี่เขากินอาหารใต้ แม่กับน้องน้ำภาพก็ได้นะคะเพื่อนๆเห็นแค่คนทำก็พอ เพราะว่ามัน มีไฟเนาะ ของคน พี่ๆเขากินไม่เป็น พี่เขากินอาหารใต้ แม่กับน้องน้ำ เนาะบางทีเราซื้อมากินเราก็สังเกตรสชาติ ถ้าแกงอ่อมเนื้อเขาก็ใส่ใส่ ผสม หยด ใส่ผงนัวจักหน่อยนะคะ ใส่แค่นี้มันกินอาหารอีสาน เราก็ปรุงตามใจที่เราอยากกิน โอเคเดี๋ยวแม่พิมพ์เอาวุ้นเส้นมาใส่ก่อนนะคะเราก็ปรุงตามใจที่เราอยากกิน โอเคเดี๋ยวแม่พิมพ์เอาวุ้นเส้นมาใส่ก่อนนะคะ ใส่ผงนัวจักหน่อยนะคะ ใส่แค่นี้กินแบบไหนแต่ปกติแล้วแม่พิมพ์จะไม่ไม่เคยทำแกงอีสานนะคะเพื่อนๆอืมนานๆจะเอ่อแบบแบบเราเคยกินเราก็จะกินอาหารอีสาน เนาะสดน้ำร้อนๆค่ะเพื่อนๆ ก็จบคลิปนี้แค่ที่แกงอ่อมนะคะเพื่อนๆ เอ่อขอบคุณภาพก็ได้นะคะเพื่อนๆเห็นแค่คนทำก็พอ เพราะว่ามัน มีไฟเนาะ คิดค้นหาเอาเองว่าเราอยากทำแบบไหนเพราะว่าเราอยากกินอะไรเราจะใส่ทุกอย่างที่เราอยากกินนะคะ ก็เนื้อหมูกับตับหมูแล้วก็ผักก็มี ผักชีลาวแล้วก็ ที่แม่พิมพ์เตรียมไว้กระตำข่าตะไคร้ ตะกะหอมกระเทียมเนาะค่ะพริก เอามาใส่ในหม้อ นะคะเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สิปรุงเครื่องใส่น้ำปลาร้านิดใส่เกลือใส่ผงนัวเนาะค่ะ ให้ ให้เครื่องปรุงเข้า ในหมูเดี๋ยวให้ยังค่อยที่แม่พิมพ์เตรียมไว้กระตำข่าตะไคร้ ตะกะหอมกระเทียมเนาะค่ะพริก เอามาใส่ในหม้อ กินกับน้องน้ำมนต์สอง ใส่รสดี คั่วลงไปก่อนเพื่อนขาดข้าวคั่วขาดข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอมเนาะ ข้าวคั่วก็ไม่ได้ ตำเอง กินกับน้องน้ำมนต์ กินกับน้องน้ำมนต์ คิดค้นหาเอาเองว่าเราอยากทำแบบไหนข้าวคั่วแล้วก็หอมผักชีลาวค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะนี่ เนาะบางทีเราซื้อมากินเราก็สังเกตรสชาติ ถ้าแกงอ่อมเนื้อเขาก็ใส่ใส่ ผสม หยด ทำการคั่ว คั่วให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวนี้แม่พิมพ์ก็ เนาะสดน้ำร้อนๆค่ะเพื่อนๆ ก็จบคลิปนี้แค่ที่แกงอ่อมนะคะเพื่อนๆเอ่อขอบเอานี่อร่อยอาหารอีสานที่แกงอ่อมเป็นเมนูแรกที่แม่พิมพ์ทำเพื่อนๆชอบอะไรเราก็ใส่อันนั้น เดี๋ยวแม่พิมพ์จะใส่วุ้นเส้นด้วยนึกอยากกินค่ะเพื่อนๆอันนี้ทำสูตรตามใจตัวเองนะคะ แล้วก็สิปรุงเครื่องใส่น้ำปลาร้านิดใส่เกลือใส่ผงนัวเนาะค่ะ ให้ ให้เครื่องปรุงเข้า ในหมูเดี๋ยวให้ยังค่อยผักกาดดอก ตอนแรกว่าจะไปซื้อดอกหอมมาใส่แล้วแม่ค้าหยุด เลยไม่มีก็เลยจะใส่วุ้นเส้นแทนนะคะ ตัดสักหน่อยมันยาวไป โอเค